ฟัด
ไงล่ะ
ปัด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 
ให้เลือกข้อหลังใช่ไหม
ใช่รั่วข้อหลังเชื่อม3ข้อหน้าไม่รั่วนะครับแต่ว่าไปรั่วข้อหลัง
แล้วก็ มีข้อหน้ารั่วด้วยเนี่ยเป็นฟองๆไฟๆนี่เห็นปะ
มันมีโอกาสลามได้
เดี๋ยวยกขึ้นมาดูสิ ใกล้ๆกับที่เชื่อม
เดี๋ยวมาดูงานซ่อมรั่วนะครับของ ยี่ห้อนะฮะ Turbo Cool นะฮะตัวนี้ มี การซ่อมมาแล้วนะครับ นี่ หนึ่งครั้งนะครับ เท่าที่ดูตาเปล่านะครับเป็น มันจะลามไปข้ออื่นนะครับตามที่เห็น
วันนี้ลูกค้านะคะเรียกเรามาทำการซ่อมรั่ว รังผึ้งคอยล์เย็นนะคะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ แอร์เทอโบคูล นะคะ Turbo Cool ขนาด 18,000 นะคะ รุ่นธรรมดา มีอาการไม่เย็นนะคะ แล้วก็ พอเรามาเช็คปรากฏว่า หน้าจอ display จะขึ้นสัญญาณ P3 นะคะ แล้วก็หยุดทำงาน P3 นี่ก็คือ น้ำยาหายนะคะ ลักษณะรอยเชื่อมนะคะ
มีงานซ่อมมาก่อน ก็น่าจะลามไปข้ออื่นเปียกไปหมด
ใช่ แต่ว่าที่เชื่อมรู้สึกจะ เชื่อมเฉพาะ 3ข้อใช่ไหม
จุด ใช่เชื่อมเฉพาะจุดที่รั่ว
เชื่อมเฉพาะด้านหน้านะคะ ส่วนแผงด้านหลัง ยังไม่มีจุดรั่ว หมายถึงว่าไม่มีรอยเชื่อม แต่เดี๋ยว เราเอาไปเทสน้ำนะคะ
นี่ครับ เห็นไหม
นี่นะคะ มาดู แผลที่มีการเชื่อมไปแล้ว3ข้อ 3ข้อด้านหน้านะคะนี่ 1 2 3
นี่ใช่ 3 ข้อ
แต่ว่าพอเราเปิดฝาปิดนะคะ จะเห็นว่า
ตัดฝาด้วย
มีคราบน้ำมันนะคะนี่ ที่บริเวณแผงด้านหลัง ส่วนตรงกลางไม่มีนะคะ เห็นชัดเจนดำๆ
อาการนี้ลามครับลามมาข้ออื่น
เดี๋ยวเรา
นี่ ส่วนข้อนี้เชื่อมน่าจะอยู่แต่ว่ามัน
ก็เข้ากระบวนการเดิมนะคะ
ใช่
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ทำไมเราต้องเชื่อมทุกข้อนะครับ
แล้วทำไมเราต้องเอาลงมาใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันเห็นไม่หมด คือหลังจากเชื่อมเราก็ต้องจุ่มไนโตรเจนอีกรอบหนึ่ง หรือว่าเทสจนกว่าจะผ่าน ถึงจะจบรับประกันงานได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเผาเอาคราบน้ำมันออกก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่า Turbo Cool จะเอาอยู่หรือเปล่า
แอร์ก็ยังใหม่อะนะ
แต่รั่ว
แต่รั่ว แอร์ไม่ได้ปีอะไรมากนะครับยังใหม่ดี นี่ครับข้อนี้คือข้อที่มีการซ่อมมาก่อน3ข้ออันนี้เชื่อมคาแผงนะเห็นลูกค้าบอก แล้วมันจะลามมาพวกนี้ครับที่มองเห็นเงา ข้อเดิมที่เชื่อมก็อยู่แต่ว่ามันลาม ส่วนงานเชื่อมของเรานะครับอาจจะดู แพงหน่อยนิดนึงหน่อยแต่ว่าจบนะครับรับจบ เพราะเราเชื่อมให้ทุกข้อนะฮะ จุดนี้นะครับ
รั่ว
ดูดินรั่ว
โอ้ เผาแอร์นะคะ
อ๋อแอร์ของแท้เลย
รถดับเพลิงต้องเข้าแล้วโอ้ เมื่อกี้รถลูกค้าก็ออกไปคันนึง รถแบงค์ไง
เดี๋ยวอัดไนโตรเจน test รั่วรอบแรกนะครับ เบาๆสัก250ก็พอแล้ว อาจจะเห็นว่ามันรั่วเฉยๆแต่เราจะเชื่อมทุกข้ออยู่แล้วนะครับเราจะอัด test ให้ดู โอเคครับ เดี๋ยว ฟัด
ไงล่ะ
ปัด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 
ให้เลือกข้อหลังใช่ไหม
ใช่รั่วข้อหลังเชื่อม3ข้อหน้าไม่รั่วนะครับแต่ว่าไปรั่วข้อหลัง
แล้วก็ มีข้อหน้ารั่วด้วยเนี่ยเป็นฟองๆฝอยๆนี่เห็นปะ
มันมีโอกาสลามได้
เดี๋ยวยกขึ้นมาดูสิ ใกล้ๆกับที่เชื่อมเป็นฝอยๆน้อยๆ คนละข้อป่ะ
ข้อล่าง อาจไม่เยอะอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนแต่เดี๋ยว
คนละข้อ
เราก็จะ เชื่อมใหม่ทั้งหมด
เดี๋ยวเอา
รั่วข้อเดียวฝั่งหลังมันลามมาข้อหลัง ซ่อมไปข้อหน้านะครับลามมาข้อหลังต่อ ลูกค้าโดน2รอบงานซ่อม
เดี๋ยวเราจะไล่เชื่อมทีละข้อนะคะ
เช็ครั่วหลังซ่อมนะครับ ผมดันไปที่ประมาณ 400 นะครับ อ่ะ 450 เลยก็ได้ สูงสุด เคยอัดไปที่ 500 นะครับ เห็นเพื่อนช่างว่า อัดมากๆ แอร์เก่าๆมันแตกนะครับ ก็เลยต้องลดแรงดันลงมา ประมาณ 430 ผลการ เทสครั้งแรก ผ่านไหม จุ่มไว้นะครับ press รอบเดียว โอเค
นิ่งไหม
นิ่งกริบ รอบเดียวผ่านครับ
จริงเหรอ
จริง <laughs> เดี๋ยวไฟฉายมาส่องก็ได้
จุ่มฝักบัวยัง
ฝักบัวไม่รั่ว
จุ่มแล้วใช่ป่ะ
ใช่ นี่ ถ้ารั่วก็จะเป็นเส้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้นิ่งสนิท จริงๆ 350 นี่ก็ แทบจะขึ้นทั้งหมดแล้วนะ เราอัดแรงดันเผื่อไว้ ที่ 400 ฝั่งขวาก็นิ่งนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สัก 10 นาทีแล้วมาเช็คอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ
ใช้น้ำยาอะไรคะ
น้ำยา F2 ครับ
โอ้โห
เอ๊ะผมสนใจนะ
ซื้อเลยค่ะ มี
มีลิงก์ให้ไหมครับมีลิงก์ให้ไหม
มีค่ะเดี๋ยวปักข้างล่างนะคะ
ไม่กัดผิววัสดุนะครับ กัดแต่มือ อันนี้หลังซ่อมก็จะล้างให้ลูกค้านะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเชื่อมสเปรย์วานิชนะคะกันรั่วกันสนิม สองฝั่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอสักพักแล้วก็จะพ่นแบบใสทับนะคะมันก็จะเงาสวยขึ้นนะคะ
หลังพ่นนะครับ เปิด ให้มันแห้งนะครับ มันโดนอากาศ ปั๊บ
นี่ขนาดยังไม่ได้พ่น แบบใสทับนะคะ แค่นี้ก็เงาสวยละ จะออกสีทองแดงนะคะจะไม่ใช่แบบแดง เป็นสีแดงขนาดนั้น สีคล้ายทองแดง อีกด้านนะคะ เงาสวยเลย เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวพ่นใสทับนะคะ กำลังประกอบแอร์นะคะ ใกล้ถึงความจริงละ อีก 1-2 ชั่วโมงน่าจะเสร็จ นี่คือโฉมหน้า ของแอร์ยี่ห้อ Turbo Cool นะ
มาดูด้านนอกนะครับ ตอนนี้แรงดันได้ที่ 74 psi นะครับ ตัวนี้เป็น R22 ก็อุณหภูมิน้ำยาที่ประมาณ 6.5 องศานะ กระแสนะครับ กระแสได้ที่ 6 แอมป์นะครับ จาก 6.9 แอมป์นะฮะ ท่อเริ่มมีเหงื่อนะครับกลับมา โอเค ก็น่าจะพอแล้ว ตอนนี้ร้อนระอุเลย เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันครับว่าได้กี่องศาอุณหภูมิ
มาวัดอุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะ หลังจากซ่อมเสร็จ รั่วมุมซ้ายนะคะ ยี่ห้อ Turbo Cool โอเค หน้าแอร์นี่หนาวมากนะคะ ได้ 11 องศานะคะ ส่วน return อยู่ที่ 27 โอเค 11 องศาก็ถือว่าลงได้ไวนะคะ เสร็จเรียบร้อยงานซ่อมรั่วรังผึ้งนะคะ